ยอดยอดเอาขอเสียง
ไอ้ตัวนี้นั่นไอ้บูธของไอ้ไทยบลู
ปรบมือขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือให้กับน้องๆนะครับ
บลู คือเผ่าขานั่นน่ะเผ่าบลู
อ๋อ
คือบูธตัวนี้ไอ
สำหรับผู้ฝึกสอนคุณครูผู้ฝึกสอนด้วยนะคะขอบพระคุณท่าน
้ ไทยบ้านเป็นผู้เฮ็ดขึ้นมา จัดบูธแต่ละซุ้ม
ผอเก่งนะคะ
ตัวนี้ของของของไอ้หมู่หนึ่งหมู่
พิเชษสุวรรณโคตรนะคะ
ครับ
สองหมู่สาม
พอ
แต่ลำดับต่อไปเป็นการแสดงจาก
ตัวนั้นของน้องนกเขียน คำลังอู
โรงเรียนบ้านหนองนก
แม่บ้านของน้องนกเขียน
และลูกๆศูนย์เด็กนี้ขึ้นตอนไหนคะพี่
อืม
ท่านรองนายก
เจียม
เพิ่นนั่งส้มอยู่
ไปคำโอบป่ะ
อันนี้ไอ้เพิ่นก
คำโอบ
อ๋อคำนาง
ลุ่มทอผ้าของ
คำโอบนะครับคำโอบ
หัวหน้าใหญ่
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไม่ใช่ลูกๆหนาวค่ะ
ที่ปรึกษาล่ะป้าปูได้นี่
หนาวไหมคะเด็ก
ปูเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดเองนะครับ
อืม
ๆหนาว
งาน
นะครับก็ก็เอาเรา
ต่อไปลูกคิวต่อไป
ด้วยความห่วงใยด้วยความห่วงใยเดี๋ยวเอาคนนี้หนาวจริงๆเตรียมแล้วนะครับนะครับก็
เฮ็ด นี่เพิ่นมาโชว์นี่ตามอยู่
เป็นของแม่บ้านเนาะลูกเขียนเนาะค่ะเนาะ
ก็ท่านที่ศึกษาก็เตรียมตัวไว้นะครับ
ดนตรีถ้าพร้อมแล้วให้ส่งสัญญาณด้วยนะคะ
ตัวนั้น
ตามมาดิมาดิ
ก็เป็นชุดการแสดงจากโรงเรียนบ้านหนองนกเขียน
เขียน
อาจารย์ครับตั้งแถวเลยครับ
น้องนกเขียน
โดยความอนุเคราะห์นะคะของท่าน
อันนี้เป็นบูธของ คำนางอูหมู่ห้าหกเจ็ด
ผู้อำนวยการบุญรอด
ครับท่านบุญรอดนะครับ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ทราบว่าตอนนี้ท่านผอแต่ละโรงเรียนประชุม
ของบูธของไอ้หมู่หาหมู่หกหมู่เจ็ด
นะครับประชุมอยู่หรือไง
เพิ่นกับมาออกบูธนี่ ผ้าย้อมมือนี่
ผ้าย้อมสีธรรมชาติ
สีธรรมชาติ นี่นี่
เป็นของชุมชนเห็นเนาะค่ะ
ธรรมชาติล้วนๆของไอ้
แม่บ้าน
แม่บ้าน ห้าหกเจ็ดเพิ่นร่วมกันสามหมู่
อืม
นะครับ
อ๋อ
นะครับก็ตกใจหมดเลย
ผ้าผ้าเบื้องผ้าเบื้องผ้า
เดี๋ยวเต้นไม่ถูกจังหวะ
สีธรรมชาติ ของเพิ่น
การแสดงอะไรครับการแสดงอะไรชื่อชุดอะไรครับ
ครับท่อออกมาแล้ว ครับงาม
อย่าปรึกษากันสิมั่นใจก่อน
ลายมีลายกังหันลมพร้อมดิเพิ่นเฮ็ดใหม่
ไม่อยากได้เอาก็รู้แล้ว
ฟ้อนประกอบเพลงมอยกอดยอดรวยเจ้า
ใช้ละลายกังหันลม
อันนี้เป็นเป็นลายกังหันลมเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นกำลังเฮ็ด ลายกังหันลม
เป็นลายไม้เนาะ
ครับนะนะสวยปะ
ใช่คะ ทำเองเหรอคะ
เอาเสียงตบมือให้กับน้องๆหน่อยครับ อ่าเพลงเดียวใช่ไหมครับ เพลงเดียวใช่ไหมครับเอาเพลงเดียวครับ เชิญครับเชิญข้างหน้ามาข้างหน้า
ธรรมชาติ
โอกาสนี้นะคะ ขอตัวแทนแม่ๆจากศาสตร์ผู้สูงวัยนิคมคำสร้อยนะคะได้เป็นตัวแทนมอบรางวัลให้กับลูกๆหลานๆ
สุดยอดมากครับ
ขอเชิญตัวแทนคุณแม่จากโรงเรียนศาสตร์ผู้สูงวัยเทศบาลตำบลนิคม
ค่ะ
โอเคครับ
สร้อย หนึ่งท่านครับหนึ่งคมสร้อยนะครับเป็นอย่างสูงนะครับ
เอาลูกๆขยับถอยหลังมาอีกนิดนึงค่ะถอยหลังมาอีกหน่อยนึง
อ่า
มีอะไรมาโชว์ครับ
โอเคค่ะ
ขึ้นได้ไหมครับอาจารย์ครับ
เยี่ยมชมเยี่ยมชม
ขอ ถือกล้อง
แม่ม่าน
ถือกล้องบันทึกภาพหน่อยครับ
อ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่นะ
สุดยอดเลย
อ้อน
พี่เติ้ลพี่โจอี้อยู่ไหนเนาะ
เอาละครับ
กำลังมา
กำลังมาครับเดินนิดหน่อยครับ
ผู้ใดสอนเอาเอง
นะครับเรา
ในระหว่างรอ
ไม่ เรามีหลายเรามีหลาย
ผู้ใดสอนเอาเอง
สำหรับการแสดงของโรงเรียนบ้านคำนางตูมนะคะ
เอาถือให้เลยถือ ช่วย ปลูกเองปลูกเองทำเอง
เด็กๆสวยมากเลย เดี๋ยววันเด็ก
ผมเป็นอยู่
เอาจับ
เดี๋ยวให้นายก
โอเค
ใครได้กินข้าวจี่นายกนี่โอ้ยสุดยอดเลย
เอาแม่ กินบ่มึงดู กินมึงดูแซ่บบ่
แซ่บแซ่บค่ะแซ่บพอนอยู่มันกินยังบ่ได้
เป็นไงแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่
รู้ดีป้าแตน สาวิตรีป้าแตนรู้